เจ้าปู่เจ้าแม่ฮะนี่บ่เนาะเจ็บตัวเด้อพี่ๆเจ้าของเด้นาบ่รู้ปานเด้ตู้ตะคู่ชื่อตะชาพุ่นนี่แหละบ่ตู่ดาตะชาพ่อเจ่าเนาะที่อมวยไดนี่อยู่ๆๆอฉุยเด้ม่มนี่อยู่มาอีน้องปูซ่อแล้วบ่เนาะตื้อเส้นตู่จังดาเมือบ่เหมาะกูตู่จังเวรลาไปซื่อเนาะไอ้อะไรเหมือนตองตองสูเด้ตองสูบ่สิหือโหมาหมี่มุซู่ตู่เซ่เด้เอ้าจังบ่ตู่โบตู่บ่ตู่ตะชารู้แท้บ่จังซื่ออี ฟังเสียงกูเ้อตุ้นเนี่ยมาตัวโชว์อะไรขาใจ่กูรู้สึกว่ากูเป็นหน่วยกาตาแล้วเกินกูต้องเดินคนแรกเนี่ยเฮ้ยพี่แต่ว่าได้ยินเสียงขยับอะไรอต่างอัตมอะพมัน้านี่ยอะไรประมาณตุกุก เสียงอะไรข้างล่างปะตาะเล่าี่เราจีดอมันพยานเนาน้อสอยไปชีตีอสาไปชีตี้ล้มไอ้ที่นนนู้นี่คือลมแต่ก็รล่ชานิทลีเพดไม่ทราจีฮ้ยลกก่บวัสดีครับกัวมันมีอะไรอยู่ข้างในแต่คูคูชเนี่ยเด็แทมาเลยมันเหมือนการลือดูอะไรสักอย่างนึงอะ เทม่าบ่เนาะโหโลตะคุกคีฟังดิไล่ช่าในละขอชาวอยู่ปุ้นน่ะชาญน่ะเด้อ่ะโอ๋ขณะนี้แหละจอมีมาเลยยัดนี่อูเด้บาเล่เด้เฮ้ยเฮ้ยนี่อตาลล่ะอะเทียตาลล่ะตะกาป่วนบ่อยู่เออไปไปด้วยกันเลยอย่ายิงไม่เมเด้โหบักกระสกามาตะกาป่วนเดี๋ยวโบสตาร์ทกันเลยอย่าลืมสายชาร์จด้วยนะ อันนี้แต่ไม่เซนเซลูทารอเลยหนึ่งสองป้าเป็นอะไรมาไม่ไดนเนาะอุ้ยหมาจะหาลูกเออคนที่คอยยิ่ยิงให้หอนเราใช่ไมคนที่คอยยิ่ยงให่หอนเราใช่ไมโผยิโผยดิติงไงืมงวัวเราขึ้นขึ้นนานๆเวลาลงลงยังเร็วเร็วอ่าปวมากแต่ไม่ขาดระยะนี่เลยเลยซึ่ไม่ขาดะยนี่เลยอันนี้แ มันเป็นเป็นดินมาดูพู้นี้อเออตอนกูจะเปิดประตูอีกฝั่งเนี่ยอะ๋อจี้เนี่ะตะกาหลาบีเราถวาราคนะคนะพูี้เต็งไงอะไรเปิดก็ใช่ไงเปิดลาบีเด็กเากงเวลาบีเข้เด็กนี่ขึ้นได้ไหมเดินเดินละวังครับเดินไปเลยเดี๋ยวกูจ้องไปก่อนกาบขอพลังใจคนแชร์สองแชร์เด้อพี่เด้อ ใครเข้ามาแล้วครับบางคนอาจจะไม่รู้ผิวลาขึ้นไ์เพจแรกนะพี่นะขึ้นได้เองเคยขึ้นยังยังครับขึ้นได้จ้าน้าเห็นรลที่บมาไม่บานเนาะโอ้แตชรอที่อย่น้าไม่หวานาอย่า่่่ใ่่ไม่ใชลมไลนนี้มาม่วาเนาะเดินไนิดอาจารย์ามันไม่บานเลยเราไม่รวานลึอเลยเปนข้าวบมาไลนีเราไลนบิเาลยนะโมดสั พรามว่าตโตสามสบุรุษอะไรอะไม่ใช่ลมอยเงี้ยอะไรผ้าขยับไปสาลงหนีเดินเข้าไปุ่นาลเข้าไปเดินเข้าไปติดคาแล้ขมาัาเน่ามาปุ้นนปบบุพชัเหยียบตรงนี้ก่อนที่เป็นหมายนนี้เนี่ย่ายงชเมยเนี้ยใครอะอ้ประตูเลย ระวังนะมีมีความคิดว่าคือสันนิษฐานน่าจะเป็นกุฏิของแกถ้าเกิดกระโดดตายหงอยอาจจะเป็นขอแกด้วยผมไม่รู้แต่แค่สารนิทานเพราะมันมีภาพติดฝังเพ้่อนหมาบอนเนาะนี่ขึ้นก่อนเลยมันมีอะไรบ้างปลอดภัยกูเช็คให้แล้วขึ้นเลยไม่ต้องกลัวขึ้นไปแบบไม่มีอะไรโอ้ย เยดมังตียัดตีเยตีย็ดตีย็ดตีเจตีเยเอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันตีถาเนี่ยไม่มีไม่มี่มีเนี่ยเนี่ยมึงตามฝันอู่ี่กูอูนี่กูอูนี่เอ้ยก็ต้องแไอ้จามวเสขานะตุ้กตี้านี่ยใช้ในจามบินก็อูกูมีวิธีสอนทำไม่หายกลัวรีบขึ้นแล้วส่งไฟสาดให้ทั่วห้องแล้วมันจะรู้สึกว่าเราโอเคเข้าใจไหมแต่ถ้าเรายังไม่เห็นอะไรเรายิ่งเก่งแต่เราอยากให้เราหายเก่งเราต้องนี่เคลียร์พื้นที่ เราโหจောက်เส้ใช้สูตรนี้บ่อยเวลากูวิ่งโพลโลโยนเข้าไปอ่ะชาชิ๊นๆช่าป่ะดูเลยส่งเงินป่ะๆๆๆไอยินจี๋ล่ะ